โอ้โห มีฟิลเตอร์ให้ด้วย พาน้องมาทำบุญครับนี่ต้องใช้คำว่าพาน้องมาทำบุญนะแต่น้องมาก่อนนะเรามาทีหลังนะ สาธุครับ โอ้โห มีฟิลเตอร์ให้ด้วย พาน้องมาทำบุญครับนี่ต้องใช้คำว่าพาน้องมาทำบุญนะแต่น้องมาก่อนนะเรามาทีหลังนะ สาธุครับ